สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะ Sek Food ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมถ้วยฟักทองสาคูนึ่งค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะแอดใช้สาคูเม็ดเล็กอยู่ที่ 70 กรัมค่ะ ล้างผ่านน้ำ1ครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ แล้วก็จะมีฟักทองที่นึ่งแล้วนะคะ อยู่ที่ 300 กรัม แล้วก็นำมาบดให้ละเอียดเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปอยู่ที่ 70 กรัมค่ะ ตามด้วยแป้งมัน 30 กรัม แป้งเท้ายายม่อม 30 กรัม ผสมแป้งนะคะให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปอยู่ที่ 120 กรัมนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา เราก็จะทำการนวดแป้งค่ะ เราก็จะนวดแป้งนะคะ ให้พอน้ำตาลแล้วก็แป้งนะคะ ละลายดีค่ะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใส่กะทิลงไปอยู่ที่ 150 ml ค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่สาคูลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะใส่มะพร้าวทึนทึกขูดลงไปอยู่ที่ 70 กรัม หรือว่าจะใส่เป็น100 กรัมก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบมะพร้าวเยอะก็อาจจะใส่เยอะลงไปได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นมะพร้าวทึนทึกขูด แล้วก็จะผสมเกลือลงไปเล็กน้อยคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ไว้สำหรับโรยหน้าขนมของเรานะคะ นึ่งถ้วยให้ร้อนประมาณ 5 นาทีค่ะ พอถ้วยร้อนแล้วนะคะ เราก็นำขนมของเราหยอดลงไปในถ้วยเลยค่ะ แล้วก็หยอดให้เต็มถ้วยเลยนะคะ ช่วงนี้เราก็ต้องหรี่ไฟลงมานิดนึงค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไอน้ำจะโดนมือเราร้อนได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยมะพร้าวทึนทึกที่ขูดผสมเกลือลงไปค่ะ ปริมาณตามชอบนะคะ ใครชอบมะพร้าวเยอะก็จะโรยหน้าเยอะนิดนึงค่ะ เราก็จะทำการนึ่งประมาณ 15 นาทีค่ะ ด้วยไฟแรงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็สุกแล้วค่ะ ใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มลงไปแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีแป้งติดมาก็แสดงว่าขนมของเราสุกแล้ว พักขนมให้เย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยนำมาทานกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมของเราก็เย็นสนิทแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาแกะแล้วก็ใส่จานแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ หน้าตาขนมถ้วยฟักทองสาคูของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมถ้วยฟักทองสาคูนึ่งค่ะ แป้งเหนียวนุ่มหอมหวานมันเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ